สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ๆใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ
Okay.
วันนี้วันศุกร์มีมาฝากกัน หนึ่ง คู่เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ Friday Night นะ แต่ก่อนจะไปดูว่าเป็นคู่ไหน ใส่เสื้อมาแบบนี้ไม่ต้องลุ้นไม่ต้องทายแล้ว แต่ว่ากดไลค์กดแชร์ให้ฉันก่อนนะ แล้วก็แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube วิเคราะห์ฟุตบอลแบบนี้ OKJdum Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ อีหอยหลอดทั้งหลายนะ เอาละวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษตีสองตรงอันดับ สิบแปด เจ้าสัวน้อยฟูแล่มเปิดคลาเวนคอตเทจพบอันดับ สิบสี่ วูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สที่ช่วงหลังผลงานสารวันเตี้ยลงเหลือเกินลูกทีมของนูโน่เอสปริโตซันโตต่างกับสกอตต์ปาร์เกอร์ที่ทำฟูแล่มได้กระเตื้องขึ้นและมีโอกาสลุ้นหนีตายอยู่ในช่วงท้ายฤดูกาลแบบนี้นะ เอาดูสถิติกันหน่อยฟูแล่มห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งแพ้สี่นะส่วนวูฟของนูโน่ไม่ชนะเลยเสมอสองแพ้ถึงสามนะแต่ว่า head to head พวกเขาดีกว่าฟูแล่มเว้ยพวกแกเออก็ หมาป่าชนะสามเสมอหนึ่งและแพ้เจ้าสัวน้อยเป็นหนึ่งเกมดูดีกว่านะเอาดูตัวเล่นกันหน่อยนะฟูแล่มวันนี้ประตูอาฟงอาเรโอล่าแนวรับก็กัปตันทีมอย่างโยคิมันเดอร์สันเคนนี่เตเต้แล้วก็โตซินอาดาราบิโอโยนะอันนี้ตัวเรียกยากเลยนะตรงกลางฮาริสันรีดมาริโอเลมีนาและตัวรุกก็จะเป็นบ๊อบบี้เดคอร์โดวารีดกับอเล็กซานดามิโตรวิชนั่นเองโดยมีอเดโมล่าลุกแมนลากเลื้อยทางกว้างนะส่วนวูฟเนี่ยประตูเป็นลุยปาตริซิโอเกมรับเนลสันเซเมโดคอนเนอร์ควาดี้โรแมนซาอิสเลนเดอร์เดนองเกอร์พวกนี้ตรงกลางรูเบนเนเวสอาดามาเตาเร่ทำเกมรุกร่วมกับเปโดเนโตและหน้าเป้าวิลเลียนโชเซ่โดยมีฟาบิโอซิวาเป็นตัวสอดแทรกนะจ๊ะคู่นี้ฟูแล่มบังคับชนะเว้ยเฉยเลยมาแปลกๆบังคับชนะเสมอนี่ไหลเจ็บข้างหนึ่ง ซึ่งจะนำดูแล้วฟอร์มมันไม่ได้เขาเรียกมันไม่ได้หนีกันขนาดนั้นฟูแล่มดีขึ้นมาก็จริงแต่วูฟเองเจอทีมระดับเดียวกันมันก็แพ้ยากเพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสเสมอสูงมากเลยนะมองไปที่ทีมเยือนก็แล้วกันหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สโอเค
Okay.
เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะแล้วก็แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube OKJdum วิเคราะห์บอลแบบนี้ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะอีกให้รอดทั้งหลายนะเอาล่ะวันนี้พวกแกดูแลสุขภาพด้วยนะอย่าประมาทการจะตกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับ OKJdum วันนี้ไปแล้วมีความสุขสนุกกับทีมที่รักทีมที่เชียร์นะจ๊ะสวัสดีจ้า